สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Cookie Run Oven Break นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดประลองแชมเปี้ยนกันนะครับ ประลองแชมเปี้ยนในด่านนี้นะครับในรอบนี้นะครับ ด่านที่สุ่มมาให้นะครับ จะเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ในตำนานนะครับ สำหรับคุกกี้ที่มีให้เล่นในรอบนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ก็จะมีคุกกี้รสมัทฉะ นักปรุงยา Shining Glitter กัปตันไอซ์ มูสลาสเบอร์รี่ รสสตรอเบอรี่ แล้วก็ผู้กล้าหาญนะครับ ทั้งหมด 7 ตัว แล้วก็สมบัติ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ มี epic 3 ชิ้น แล้วก็ rare อยู่ 2 ชิ้นนะครับ แต่ในรอบนี้เนี่ยจะใช้ epic ทั้ง 3 ชิ้นเลย ก็จะมีถั่ว Super Giant จอกต้องคำสาป แล้วก็คัมภีร์ฝึกฝน แล้วก็คุกกี้ครับที่เราต้องใช้นะครับ เท่าที่ดูมาเนี่ย ผัดแรกเขาจะใช้มัทฉะเป็นผัดแรกนะครับ แล้วก็ผัดที่ 2 เป็นกัปตันไอซ์นะครับ ส่วนเพชร ก็คือใช้ของมัทฉะเลยก็คือถุงชาเขียวนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกัน อันนี้ผมเล่นไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ได้ที่ 2 ไปนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนสรุปผลนะครับ ว่าผมจะยังอยู่ที่ 2 ไหมนะครับ แต่ถ้ายังอยู่ที่ 2 ก็โอเคนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจเนาะสำหรับ อันดับนะที่ทำได้เนาะนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันนะครับ ก็ เซตเนี้ยครับที่เรากำลังจะเล่นเนี่ย ก็คือเพื่อนๆอ่ะบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้เนาะนะครับ แต่ <laughs> เดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะครับ ก็คือ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับว่าเซตที่กำลังจะเล่นในด่านเนี้ยมันต้องใช้ trick นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ trick เลยเนี่ย คะแนนไม่ดีเลยครับ ก็คือ เราวิ่งไปตามปกติเลย แบบไม่ใช้ trick เลยอ่ะแบบเราไม่ตกหลุมไม่ชนอะไรเลยครับ ผลสรุปคะแนนไม่ดีเลย ถ้าจำไม่ผิด600 ล้านต้นๆปะหรือไม่ถึง600 ล้านนี่แหละ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผมก็สงสัย เอ๊ะทำไมผมก็วิ่งตามปกตินี่หว่าชนก็ไม่ได้ชน แล้วทำไมคะแนนไม่ดี พอผมก็เลยลองไปดูมา ผลสรุปคือมันต้องใช้ trick ครับ <laughs> รู้สึกจะใช้สอง trick ในการทำคะแนนแบบ ที่มันดีกว่าครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะก็คือ trick แรก บน Bonus Time นะครับ บน Bonus Time เนี่ย จะมี item นาฬิกาถูกปะซึ่ง ที่ผมเห็นมาเนี่ย เราต้องไม่เก็บนาฬิกาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ที่เหลือเก็บให้หมดเลยนาฬิกาเนี่ย เพราะว่าถ้าเราพลาดชิ้นที่สองแล้วเนี่ย มันจะไปไม่สุด map เนาะเออไปไม่สุด map แล้วเราจะพลาดเยลลี่แล้วคะแนนมันจะหายเลยนะครับ ก็คือที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ ไม่เก็บนาฬิกา1อันนะครับ แล้วก็ที่เหลือเก็บให้หมดเลย อันนี้คือ trick ที่1ที่เห็นนะ trick ที่2อันนี้ต้องอาศัยตกหลุมเพื่อยื้อเอาระยะทางนะครับ แต่ trick เนี้ยสำหรับผม กว่าผมตรงเนี้ยกว่าผมจะได้เนี่ย ผมรีเริ่มใหม่หลายทีเลย บางคนอาจจะทีเดียวผ่านก็ได้นะ <laughs> แต่ถ้าเป็นสำหรับผมอะกว่าผมจะผ่าน ผมไม่ได้นับนะว่า กว่าผมจะผ่านตรงเนี้ย แบบผมรีเริ่มใหม่ไปกี่ทีอะนะครับ เพราะว่าเราต้องตกหลุมยื้อเอาระยะทางถามว่าผมพลาดตรงไหน ผมพลาดตรงที่คือตกหลุมไม่ทันครับ คุกกี้เลือดหมดก่อนแล้วคุกกี้ล้มก่อนครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเลือดคุกกี้หมดเนี่ย คุกกี้จะล้มก่อนเลยครับ ก็คือหลุมจะไม่ตกนะครับ ก็คือคุกกี้จะล้มไปก่อนเลยถ้าเลือดหมดอะนะ ก็คือถ้าเราตกหลุมไม่ทันเนี่ยคุกกี้จะล้มไปก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็แล้วก็อีกอันนึง trick ที่2ที่เราต้องตกหลุมครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเนี่ย อันนี้ ตอนแรกผมก็ ไม่รู้อะครับผลสรุปผมก็ไปดูมา อ๋อ เขาต้องใช้พรแคนดี้ขึ้นจากหลุม1ครั้งนะครับ ผมก็ว่า เอ๊ะทำไมมันขึ้นจากหลุมไม่ได้นะ เพราะเห็นที่ผมเห็นเขาเล่นเนี่ย ดึงช่วยขึ้นจากหลุมครับ จนผมไปดูมา อ๋อ เราต้องสุ่มพรแคนดี้เป็น ขึ้นจากหลุม1ครั้ง หรือ2ก็ได้ เพราะว่าใน trick เนี้ยเราต้องการตกหลุมแค่1ครั้งนะครับ จะเอา1หรือ2ก็ได้ ผมก็เลยตอนแรกเนี่ยผมยังไม่มีพรนี้นะ ผมก็เลย ซื้อช่องเก็บพรมา1อันนะครับ รู้สึกจะใช้1,000เพชรมั้ง ก็เลยซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วก็สุ่ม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 จนได้ พรนี้มาครับ ก็เลยโอเค พอได้พรนี้มาปุ๊บ เราก็เลยไปเล่นเลยครับ ประมาณนี้ครับที่ผมไปเห็นมาคือมีอยู่ทั้งหมด2 trick นะครับ ก็คือ bonus time กับ ตกหลุมยื้อเอาระยะทางนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับ <laughs> ผมไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันต้องใช้ trick อะครับเซตเนี้ย ผมก็วิ่งไปตามปกติของผมเลย จนผมก็สงสัยว่าทำไม คะแนนไม่ดีเลย ผมก็ไม่รู้อะครับ <laughs> ทำไมคะแนนมันไม่ดีเลยอย่างเงี้ย จนไปดูอ๋อมันต้องใช้เทคนิคนิดนึง ใช้ trick นิดนึง เซตเนี้ย เดี๋ยวก็ใกล้สรุปผลแล้วเนี่ยฮะสำหรับ ประลองแชมเปี้ยนเนี่ยณเวลาที่ผมถ่ายคลิปเนี้ยเหลือเวลาอีกประมาณ วันกว่าๆครับ ถึงจะสรุปผล ตอนแรกที่ผมรู้เทคนิคแล้วครับว่า ต้องยื้อตกหลุมอะยื้อเอาระยะทางอะ อย่างที่ผมบอกเนาะคือ เฮ้ยทำไมไม่ช่วยขึ้นจากหลุมให้ จนผมไปดูอ๋อมันต้องเลือกพรแคนดี้ ต้องเลือกพรแคนดี้เป็นช่วยขึ้นจากหลุมหนึ่งครั้ง นะครับ ผมก็เลยไปสุ่มพร <laughs> ให้ได้ช่วยขึ้นจากหลุมนะครับ เพราะว่าแคนดี้วิเศษเนี่ย บางตัวเนี่ยมันจะมีพรช่วยขึ้นจากหลุมนะครับ มันจะมีบางตัวที่มันจะมีพรเนี้ยครับ อ่ะมาถึง bonus time ละ เนี่ยครับก็ ไม่เก็บนาฬิกาหนึ่งอัน ที่ผมเห็นเขาเล่นนะเขาไม่เก็บนาฬิกาหนึ่งอันนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ทริคที่สอง รู้สึกจะตกหลุม ตรงนี้ครับ ซึ่งเราก็ต้องตกหลุมให้ทันนะเพราะว่าถ้าเราตกช้าเกินไปเนี่ย เลือดคุกกี้หมดก่อนเลยครับตอนแรกผมกะไม่ถูกเลยว่าเฮ้ยต้องตกแบบยังไงอะแบบบางทีแบบ คุกกี้ล้มไปก่อนเลยครับไม่ได้ตกหลุมตรงเนี้ยกว่าผมจะผ่านนี่แบบ เริ่ม <laughs> ใหม่หลายรอบอะ เนี่ยตกตรงเนี้ยครับ แล้วก็ช่วยขึ้นจากหลุมแล้วก็กระโดดยื้ออีกนิดนึงนะครับแล้วก็เรียกผลัดสองเนี่ยครับ พอมาผลัดสองนี่น่าจะไม่ต้องใช้ทริคอะไรแล้วครับแล้วก็วิ่งไปตามปกติเลย จะมีแค่ผลัดแรกครับที่มันต้องใช้เทคนิคนิดนึง แต่ผมก็กลัวมาพลาดผลัดสองนะแบบกลัวชนกลัวตกหลุมนะเพราะว่า โอ้กว่าผมจะผ่านผลัดแรกมาได้นี่แบบไอ้ที่ต้องตกหลุมเพื่อยื้ออะ ตรงนั้นนะ <laughs> เล่นซะแบบ ผมเริ่มใหม่หลายรอบอะครับ แต่ก็กลัวพลาดเหมือนกัน กลัวมาพลาดตรงผลัดสองเนี่ยครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าผมเก็บเยลลี่ได้เยอะกว่านี้ ผมมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งนะ แต่จากที่ดูผมเล่นเนี่ยผมพลาดเยลลี่ไปค่อนข้างพอสมควรเลยนะเนี่ย ผมพลาดเยลลี่ไปพอสมควรเลย แต่ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ พอใจละ เดี๋ยวต้องไปดูตอนสรุปผลอีกทีหนึ่งว่า ผมจะอยู่อันดับอะไร อ่ะ จบครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ กับโหมดประลองแชมเปี้ยนนะครับ ก็ถ้าอันดับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ ผมก็จะได้ของรางวัลเป็น เพชร 1,500 แล้วก็เหรียญ point 600กับ300ก็จะเป็น 900นะครับ ประมาณนี้ สำหรับโหมดแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ผมยังไม่ได้แลก skin ตัวคุกกี้ตัวใหม่นะ เดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวผมจะไว้แลกทีเดียวตอนคุกกี้ตัวใหม่มา เพราะว่าเดี๋ยว patch กลางเดือนนี้กลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เดี๋ยวจะมีคุกกี้ตัวใหม่มา เดี๋ยวพอมาปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวค่อยแลกแล้วกันครับ ตอนนี้ผมยังไม่แลกนะสำหรับตัว skin คุกกี้เพราะว่าปกติแชมเปี้ยนลีกเนี่ย จะมี skin คุกกี้ทุกซีซั่นอยู่แล้วเนาะก็คือเราก็ต้องวิ่งแข่งชิงถ้วยครับ เพื่อเก็บเหรียญ point ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ เพื่อซื้อตัว skin คุกกี้นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ